เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสิบ ธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโก อุปนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สิบเอ็ดสังขานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสติ สิบสองสักตวา สักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธ เตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปสะมะนังธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสพเพ พยาโวปสเมนตุเตสัง สักขตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะสุทินา นัสสันตุปัทวาสเพโรคาวุปสเมนตุเต สามพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามลังสมานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภา ตันหังกลโทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกาสพเพปฏิทิตามหังมัทธเกเตมุนิสลา สีเสปฏิโสมหังพุทโธธโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโสมหังอุเรสภคุณากโร อะทะเยเมอนุรุทโธสาลีพุทโธจตกิเนคนทัญโยปิตวาคัสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนมหัง ไมหังอาสุงอนันทลาหุลา กัสสโปจมหานาโมอุปาสุงวามโสตะเกเกสโต ปิติภาคสมิงสุริโยวะพังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเทโลนายสีจิตวาตโกโสไมหังวัฒเนนิจังปัทถสิคุณากโล ปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันททีวลีเทลาปัญจเมชาตา นะลาเตติละกามมะ สิสาสิติมหาเถราวิจิตาชินสาวกาเอตาสิติมหาเถราชิตาวันโตชิโนลสาชลันตาสิลเตเชนะมะ สีลเตเชนะอังคมังเคสุทันติตา ลาตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังตาชคังปุจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง กันธโมลปริตัญจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชะทานังอาสิเสสาปาคลสันติตา ชินานานาวุลสังยุตตาสัตตปาคลลังกตัง วาตาปิตาทิสัญญาตาปาหิรัชตุปทวา อเสสาวินะยังยันตัวนันตะชินเตชะสา วัสโตเมสุจิตเจนะสทาสัมปทปัญเจเล จินะปัญชลมัชฌามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาลินตุมังสเพเตมหาปุริสสภา อิเจวะมันโตสุโตสระโคชินานุภาเวนะชิตุปตโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังขานุภาเวนะ ชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเลติ สิบสี่พาหุงมหากา พาหุงสหัสมิพินิมิตสาวุทันตังคลีเมกลังอุทิตโคลสเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ มาลาเตเลกัมมพิโยจิตสัพพราติงโคลัมปนาลวะกัมมะกัมมตาตยาขัง อันติสุตันตวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงขจวะลังอติมัตตภูตังตาวากิจัก กัมมะ กัมมะสนีวสุธาลุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขะขมะติหัตถสุธาลุนันตังทวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังอิติปิสังกตมโนจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกัตถมุทลังอิวคาพินียา จินยาจินจายทุตถวจนังจยกายมัจเจสันเตนะโส วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจักวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันตโพจัง ปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทปุจกังวิพุทัง มหิติงปุตเตนะเถระปุจเกนะตมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ตัวข้าทิฏฐิพุชเกนะสุตตาทังพรหมังวิสุทธิชุติมิติปกา พิธานังญาณาคเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาตคาทายโยวาจโนตินัสสิเนสรติมตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกโมยนโรปัญโย มหาการุโกนาโถหิตายาสาปปานินังปุเร สัพพปานินังปุเรตวะปาลนิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเนโหตุเตชยมังคลัง ชันโตโพธิยามูเลสักยานังนันเทวตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชายะสุชยมังคะเลปราชิตปัลลังกีสีเส ปฏิวิโปคะเลปิเสเกสุภพุทธนังอคปโตปโมทติสนกตังสุมังคลังสุปปะตัง สุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพมจาริสุ ตากินังกายกังวังวาจากังวังปตากินังปตากินังมโนกังวังปณิทีเต ตากินาปตากินานิกัตตวานรพันตเต ตากิเนภวตุสาปมังคลังลคันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาสุติภวันตุเตภวตุสาปมังคลังลคันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาสุติภวันตุเตภวตุสาปมังคลังลคันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาสุติภวันตุเต สิบห้าปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะวันตุภูชิตา สุตกโลนเตตวิหารมันเตเย เทราจะมัจจานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปานภูตาสุกิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันตสัมภวา สังเสตชาตาอัตถอุโอปปาติกานิยานิกังธรรมวะรังปฏิจจเตตเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง จะธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธลาจะภคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัต ถายะจะหิตายะจะ อัมหิลักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิง สัมปาปุนายามะ ธัมเมอ ริยปเวทิเตปสันนาหุนตุสพเพปิปานิโนพุทธาสาสเนสัมมาทารังปเวชชันโต กาลีเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสตานังสมัต สมิทธัง เนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตระจัง นิจจังลาคันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะ ราชาโนปะชังลาคันตุสัพพทา สิบหกเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตตาจะนิทุกขาพยปตตาจะนิพยาโสกปตตาจะนิโสกาหนตุสพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปทะปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะ สีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหนตุกัจฉันตุเทวตากตา สิบเจ็ดสุมังคลคาถา หนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติหนตุนิรันตรัง หนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุติหนตุนิรันตรัง หนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปตตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปตตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สาธุด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว และผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้า พร้อมครอบครัวและผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และครอบครัวตลอดทั้งผู้มีส่วนร่วมใน กิจกรรมนี้ และวัตถุมงคลพระปิดตา ยอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปราศจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านเทอญ สาธุ